ภาคการเงินเป็นหน่วยทางเศรษฐกิจที่มีบทบาทสำคัญต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทย ด้วยการทำหน้าที่รวบรวมเงินลงทุน เพื่อจัดสรรทรัพยากรไปสู่ภาคต่างๆ ให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ โดยตลาดหลักทรัพย์ mai ได้เตรียมจัดหลักทรัพย์ในตลาด แบ่งประเภทเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม แปด กลุ่ม โดยหนึ่งใน แปด กลุ่มอุตสาหกรรมได้แก่กลุ่มธุรกิจการเงิน ซึ่งประกอบไปด้วยหมวดธุรกิจธนาคาร เงินทุนและหลักทรัพย์ ประกันภัยและประกันชีวิต
ภาพโดยรวมเนี่ยของกลุ่มการเงินเนี่ยจะค่อนข้าง อิงกับภาวะเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะที่เศรษฐกิจฟื้นตัวนะคะก็ก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างสูงนะคะที่จริงหัวใจหลักเลยของธุรกิจการเงินก็คือเป็นเป็น แหล่งเงินทุนนะคะสำหรับผู้ประกอบการอื่นๆที่จะสำหรับภาคธุรกิจอื่นๆของประเทศนะคะที่จริงก็ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะไม่งั้นธุรกิจอื่นก็จะเดินต่อไม่ได้นะคะ
ในตลาดหลักทรัพย์ mai ในส่วนของกลุ่มธุรกิจการเงิน ปัจจุบันมีบริษัทจดทะเบียนอยู่ หก บริษัท โดยมี Market Cap ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
จริงๆแล้วทุกอย่างในประเทศเราเนี่ยนะคะจุดแรกเลยที่จะก่อกำเนิดขึ้นมาได้ในการเติบโตทางเศรษฐกิจ จี ดี พี หรืออะไรก็ตามทีที่เรามักจะกล่าวถึงอยู่อย่างตลอดเวลาว่า consumer index ต่างๆจะดีขึ้นหรือไม่ ทุกอย่างเนี่ยฐานแรกก็คือฐานการเงิน นะคะคือถ้าหากว่าระบบการเงินนิ่งไม่เคลื่อนที่เลยแม้ว่าจะมีกระแสเงินค่อนข้างเยอะแต่ไม่เกิดการเปลี่ยนมือไม่เกิดการจ้างงานไม่เกิดการผลิตก็ไม่เกิดการเติบโตของประเทศชาตินะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เรามองว่าธุรกิจการเงินคือธุรกิจที่สำคัญที่สุดสำหรับ ไอรา กรุ๊ป นะคะนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เรามองว่าธุรกิจการเงินเนี่ยจะอยู่แต่ในประเทศได้ไหมบอกไอราตอบว่าไม่ได้นะคะเพราะถ้าเราอยู่แค่นี้เนี่ยเราไม่สามารถก้าวเดินต่อไปอย่างแข็งแรงได้โดยเฉพาะปีหน้า เอ อี ซี จะเกิดนะคะ Competitive ต้องบอกว่าอัตราการแข่งขันในอนาคตอันใกล้นี้จะรุนแรงนะคะ
คุณนลินีงามเศรษฐมาศ ผู้บริหารบริษัท ไอรา แคปิตอล บริษัทโฮลดิ้งที่ถือหุ้นบริษัทการเงินต่างๆ ที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในไอรานะคะก็คือหนึ่งเนี่ย ทางบริษัทเองเนี่ยมีความ เรียกว่า life คือมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นเพราะว่าได้มีโอกาสสัมผัสกับผลตอบสนองของผู้ลงทุนที่มีต่อบริษัทนะคะฝ่ายบริหารทุกคนก็จะตื่นเต้นกับการที่จะต้องติดตามผลประกอบการตลอดเวลาเพราะอยากให้บริษัทออกมาใน performance ที่สวยงามนะคะมีการเฝ้าระวังเรื่อง budget มีการวางแผนการงานในล่วงหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะคือทุกคนพนักงานเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นและทุกคนก็มีความรู้สึกว่าจะต้องมีการปรับปรุงตนเองอันนี้เป็นการภายในนะคะสำหรับภาพพจน์ภายนอกที่ ได้ประสบนะคะกับทาง สิ่งแวดล้อมทั่วๆไปนะคะก็คือคู่ค้าของเราเนี่ยให้เกียรติเรามากยิ่งขึ้นนะคะคู่ค้ามีความสนใจเรามากยิ่งขึ้นลูกค้าเองก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะมี ธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับเรานะคะจาก governance เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในให้สอดคล้องต่อระเบียบและกฎเกณฑ์ของกลต.และตลาดหลักทรัพย์นะคะก็จะทำให้วินัยในการทำงานของพนักงานในหลายระดับเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะความระมัดระวังในการประสานงานและในการทำงานก็จะดีขึ้นอันนี้คือผลพลอยได้ที่ได้จากการจดทะเบียนเข้าตลาด mai
หลังจากการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ไอรามีการเจริญเติบโตมากขึ้น โดยได้ทำการแตกลายผลิตภัณฑ์ ทำให้กลุ่มลูกค้าสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น
สำหรับไอร่าเองในอนาคตเนี่ยสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือเป็นหนึ่งในห้าของ non-bank นะคะที่อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศไทย วิธีการของเราที่จะเดินไปตรงนั้นเนี่ยนอกจากธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจ factoring นะคะธุรกิจที่ปรึกษาการเงินในประเทศและธุรกิจที่ปรึกษาการเงินข้ามชาติหรือว่าสำหรับรองรับ เอ อี ซี นะคะตัวต่อไปที่เราสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลนะซึ่งเราเริ่มแล้วนะคะการ transfer เทคโนโลยีของเราก็โดยการทำ joint venture ร่วมกับทางญี่ปุ่นซึ่งเป็นบริษัทที่มีศักยภาพสูงสุด บริษัทที่มาคู่ขนานกับเรานี่ก็คือ ไอ เอ เอฟ ยู Corporation นะคะตัวต่อไปที่ไอร่าพิจารณาอยู่ก็คือเรื่องของการเป็น บริษัทประกันซึ่งเราสนใจใน sector ที่เกี่ยวกับการประกันในภาคอุตสาหกรรม นะคะตัวอีกตัวหนึ่งที่เราสนใจก็คือ leasing ทุกตัวที่ไอร่าคิดว่าจะไปเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ไอร่ากลายเป็น one stop service นะของภาค non bank นะคะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยทุกคนน่าจะในความปรารถนาของไอร่าคือทุกคนที่อยากจะลงทุนหรืออยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเงินอยากจะให้คำแรกที่นึกถึงคือคำว่าไอร่านะคะซึ่งเราคิดว่าตรงนั้นเราน่าจะไปถึงได้ภายในระยะเวลาที่เรา planning ไว้ก็คือสามปีข้างหน้า
การจัดหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ mai แบ่งประเภทเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม จะเริ่มเผยแพร่ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอ็ม เอ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช